ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ครูมิยา พอดแคสต์สำหรับคนที่ต้องการมี mindset ไปสู่ความสำเร็จ คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่า ทำไมบางครั้งก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเอง ที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้ และก็ไม่เข้าใจ และรู้สึกไม่พึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่มีอยู่ หรือไม่ยอมรับตัวเองในสิ่งที่เป็นปัจจุบันได้ ดังนั้นสิ่งจำเป็นของคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตได้ นั่นก็คือต้องรู้จักวิธีที่จะยอมรับ และรู้จักที่จะเข้าใจตนเองให้เป็น เพื่อที่เราจะได้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม การยอมรับตัวเองหรือการเข้าใจตัวเองนั้น นั่นก็คือการที่เราจะต้องรู้สึกซื่อตรงกับความต้องการ กับสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าจะด้านที่ดีและไม่ดี และเราจะต้องมีมุมมองที่มองตัวเองเป็นกลาง เข้าใจความรู้สึกนึกคิดและสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ ยอมรับสภาพที่เป็นได้โดยไม่ต่อต้านหรือฝืนใจตัวเอง ดังนั้น คนที่ยอมรับตัวเองได้ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องรู้จักการให้รู้จักการเคารพตัวเอง และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับตัวเองให้ดีขึ้น ในสิ่งที่เรานั้นสามารถที่จะทำได้ ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อจำกัดต่างๆที่เรามีอยู่ก็ตาม แต่ควรเลือกที่จะมีมุมมองด้านบวก และพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คุณมิย่าก็อยากจะแนะนำว่าสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองนั่นก็คือ บางคนอาจจะพอยอมรับตัวเองได้ แล้วก็จบแค่นั้นว่าตัวเองมีข้อดีข้อเสียอะไร แต่กลับปล่อยข้อเสียตัวเองเอาไว้อย่างเดิม ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ตัวเราเองควรยอมรับข้อเสีย และนำมาพิจารณาดูว่า ความสามารถและปัจจัยอื่นๆ หลายๆอย่างที่สามารถเอื้ออำนวยให้ตัวเราให้ชีวิตเรา ปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีขึ้นจากเดิมได้ไหม อย่าปล่อยให้ชีวิตเราจมปักอยู่กับความบกพร่องเดิมๆนะคะ คุณย่าเองก็เคยผ่านวิธีนี้มา ตอนที่ฝ่าจะเริ่มยอมรับและเข้าใจตนเองได้ เราหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไป และเราก็วิตกจริตกับตัวเองมากเกินไป คิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะแก้ไขอะไรไม่ได้ อะไรที่ผิดพลาดก็ปล่อยเลยตามเลย จนกระทั่งปัญหามันล่วงเลยมากไป แต่จริงๆแล้วพอเราปรับความเข้าใจตัวเองและยอมรับ และเลือกที่จะเข้าใจตัวเองว่าเราเจออะไรบ้าง คุณมิย่าก็อยากจะนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ